ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่ามันนะครับตอนนี้ก็มาดู คนมาเองเก็บมันเรียกกู้มันเนาะ
จ้ากูมัน
เรียกกู้มันตอนนี้เราอยู่ก็บ้านอะไรเนาะบ้านใหม่ก่อ หมู่อะไรครับ
หมูแปรค่ะอาจารย์
หมู่ 8นะครับก็มีที่ประมาณ2ไร่นะครับมาดูเขาชาวบ้านจะได้มันแต่ละหัวนะครับก็ผ่านกระบวนการอะไรหลากหลายนะครับแต่ถ้า กิโลไม่ถึงเท่าไหร่2.50 บาทก็ไม่คุ้มใช่ไหม โลเท่าไหร่
น่าจะ
นะเพราะนั้นก็
ต้องถามพ่ออีกทีนึงค่ะว่าเมื่อวานนี้ไปขายได้เท่าไหร่ค่ะอาจารย์
ต้องถามพ่อเอง <laughs> อันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเนาะเจ้าของไร่
ชื่อโอ้ยลูกสาวทำไม
ลูกสาวพ่อโลมลูกสาวพ่อชื่อ
ลูกสาวพ่อพุทธแดงมีสิริค่ะ
เจ้าพ่อพูด แตงมีสิริอันนี้ ป้าโลม
จ้ะ
นะครับก็มาอยู่ กระบวนการ ก่อนจะเก็บเราต้องทำยังไงก่อนครับ
ก็ก่อนจะเก็บก็ต้องฟันใบออกแล้วก็เอาต้นเอาไปทำพันธุ์ต่อค่ะอาจารย์
พันใบ อ๋ออันนี้พันอะไรครับ
อันนี้ก็ไม่รู้
รู้ไหม มันมีพันใดมันโทษพันใด
<laughs> มันก็มีอยู่ค่ะอาจารย์แต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
เนี่ย เราเพราะนั้นเราเอาพันใบก็ไม่ต้องไปซื้อเนาะ
จ้ะ
ทีนี้สักเดือนไหนเราถึงจะลงได้อีกที
ก็ถ้าพร้อมก็เซ็ตนี่เก็บหัวเก็บอะไรเซ็ตก็ไถปลูกใหม่ได้เลยค่ะอาจารย์
ไถปลูกใหม่เลย
ค่ะ
อันนี้วิธีของเจ้าของ อันนี้เมื่อวานนี่ได้ทำจักไร่ครับ
เมื่อวานนี่10 ไร่ค่ะ
10 ไร่ พร้อมกันพื้นขึ้นพึบเลยเนี่ย
โอ้ประมาณเกือบ20 คนละค่ะ
โอ้แล้วก็จ้างเขาทั้งหมดนะมั้ง
จ้างเขาด้วยลูกหลานด้วยค่ะอาจารย์จ้ะ
ลูกหลานได้ ค่าจ้างเขาได้ค่าแรงวันเท่าไหร่ครับ
300ค่ะอาจารย์
300เม
เลี้ยงเขาเลี้ยง
เลี้ยงเขาของวัน
อะไรทุกอย่างค่ะ
เขาของวันเขาเย็นพร้อม
เขาเย็นพวกเครื่องดื่มทุกอย่างค่ะอาจารย์
เครื่องดื่มพร้อม อันนี้ก็ ใครๆเอา เป็นการดูแลกันเนาะ
ค่ะ
เพราะแรงงานหายากถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
หายากมากเลยใช่ไหม
หายากมากมันก็
คือหาคนมาช่วยงานเขามาช่วยก็คือจ้างอะเนาะ
ค่ะ
มันค่อนข้างจะยากเพราะนั้นเขา
แต่ว่าวันนี้ก็ทำฟรีแหละมีแต่ ลูก ลูกสะใภ้ลูกชายลูกเขย
อ๋ออันนี้มีแต่ญาติพี่น้องกันเอง
ก็กะว่าจะเสร็จแล้วค่ะอาจารย์มันนิดเดียวค่ะ
อันนี้แค่2 ไร่ของพี่เองแต่นี่พอตัดนี่ปุ๊บจะนี่ทำไงต่อครับขั้นตอนต่อไป
ก็ให้เขา มา
จ้าง
เบิก
มาขุด
ค่ะ
มาตะแคงใส่ข้างๆหรืองัดที่ลานหรือข้างๆใช่ไหม ข้างกับไถพริก
เขาจะมีรถไถ ไถลาวออกไปเลยค่ะอาจารย์แล้วก็ดึงหัวขึ้น
เราคนดึงหรือรถดึง
เรา
พอเขา
เมื่อก่อนเลยนะคะอาจารย์เมื่อก่อนน่ะจะมีเขาจะเอาจกถาก เสร็จแล้วก็จะค่อยๆถอนขึ้นกันนี่
เราทำกันเอง
ค่ะเนี่ย
แบบนี้ถือว่าดีไม่ดี
ก็ถือว่าก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไรค่ะปกติต้นใหญ่มันก็น่าจะหัวดีกว่านี้ค่ะอาจารย์
แต่เจ้านี่ก็ทำยังไง
เดี๋ยวนี้มีรถ
รถไถคางแล้ว
รถไถ
ไถ
เบิก
เบิกข้างในหรือเบิกข้าง
ข้างๆนี่ค่ะอาจารย์เราหัวมันก็เราก็แค่เดินสลัดสลัดสลัด
ๆอ๋อเรารู้ไงมันจะ ไถข้างๆให้ค่ายงัดนิดนึงไงเพดินแตกรุ่นซุยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวจะลองดูนะ
อาจารย์ลอง
จะมีแรง
คือถ่ายอาจารย์ก็ต้องค่อยๆนี่
แล้วเรารุดไหมนี่
อันนี้รู้ค่ะเนี่ย
โอ้ยผมทำไม่เป็นแล้วนี่
เนี่ยมีหัวอยู่นี่ค่ะอาจารย์เนี่ย้
โอ
แต่ว่าหัวไม่ดี
เนาะผมว่าบางที่เห็นหัวอย่างใหญ่ใหญ่
ใช่ค่ะอาจารย์
เนาะหรือไม่เกี่ยวกับดินเกิดก็พันธุ์หรือเกี่ยวกับปุ๋ย หรือหลายๆอย่าง
มันก็หลายๆอย่างนะคะเพราะมันแรงด้วยอะไรด้วยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวจะลองดูนะ
อาจารย์ค่อยๆเขย่าค่ะ
โยกซ้าย โยกขวา
ค่ะ
เอ้ยขาดไหมเนี่ย
น่าจะ <laughs> อุ๊บ
หัวยังไง
ฟิว
ถือว่าใช้ได้ เออ ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
ขาดไหมครับแบบข้างล่างขาดไหมมีไหม
ไม่ขาดแล้วค่ะอาจารย์ ดึงขึ้นหมดเลยเยี่ยม
ก็ถือว่า ถือว่าหัวใช้ได้ โอ้ยอย่างงี้ให้นิดหน่อยมาช่วยนะ <laughs> ให้นิดหน่อยก็เรียนคนละสองหัวกันวัดแป๊บเดียวเนาะผัดปึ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 ด <laughs> จะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดู เกษตรกรบ้านเองกว่าจะได้มันแต่ละหัว
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ละ
ยากมาก
ยากมาก ถ้า กิโลพอคุ้มก็คุ้มไม่คุ้มก็ ขาดทุนเนาะ
ค่ะ
เห็นบอกคุยกันก่อนว่า ถ้ามันต่ำกว่าจักกิโลบาทไม่รู้
2 บาท
ก็จะไม่ยอมจะไม่เลิกจะเลิกทำไปทำอย่างอื่น
แกก็ว่าถ้า2 บาทถ้าอยู่แค่2 บาทแกก็จะไม่ทำแล้ว
อืม คนนี้
สงสัยปีหน้าจะไม่ได้ทำแล้วเลย เขาเชิงบนละค่ะ
ทำไม
น้องสาวคนอยู่สหกรณ์เขาก็เชิงบนไม่อยากให้แกทำหรอก
แกอายุมากเนี่ยนี่ไง
73หรอ
ก็อายุมาก73
แต่แกก็อยากได้คือเก่าละค่ะอาจารย์
<laughs>
บอกยาก
ตอนนี้ก็มาดูเกษตรกร บ้าน คือตอนนี้ ทุกที่ในประเทศไทยเนาะก็คงจะทยอยกู้มันเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะถ้าเกิดไม่กู้ช่วงนี้เขาก็จะปิดลงมันแป้งไหม
เขาก็เหมือนกับจะนั่นเรื่อยๆแหละค่ะอาจารย์แต่ว่ามันเป็น
ก็จะปิด
ช่วงที่เราจะต้องกู้เลยค่ะ
จักเดือนนะครับนี่จักเดือน
ประมาณ
8ได้ไหม
8 เดือนค่ะ
พอไหมก็ว่าหลังจากหนาฝนนะเนาะ
ค่ะ
เราจะปลูกช่วงไหนครับเนี่ย
เนี่ยพอปกติเลยพอกู้เสร็จเขาก็ปลูกเลยค่ะอาจารย์
ก็เกือบปี ใช่ไหม
ค่ะ
ชาวบ้านมาปลูก มันสำปะหลัง นะโอเคครับเราก็มา ดูกัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งรถไถนี่เขาคิดเป็นยังไงครับ คิดเป็นยังไง
เขาคิดเป็นไร่ค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าไร่เท่าไร
อ๋ออันนี้มัน2 ไร่เนาะ
ค่ะ
2 ไร่ก็ แต่เขานี่เขาเกี่ยวเขาไร่ละ550
ค่ะ
เนาะอันนี้รถไถเนาะไม่ใช่รถไถธรรมดา
ค่ะรถไถค่ะ
ไถเบิกเฉยๆ โอเคครับวันนี้ก็มาเรียนรู้ ดูความ ลำบากของเกษตรกรบ้าน คนไทย สมมาเขาก็ทำแบบนี้ทุกที่เลยใช่ไหม
ค่ะ
เขามีอะไร มีรถไถ เหมือนขับเหมือนเขามีไหมตัดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ ดึงหัวขึ้นพ่อมีไหม ทำไมในบ้านเองมีไหม
ไม่มีค่ะ
ยังเนาะไม่เหมือนเขาใช่ไหมเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นตีพร้อมสีพร้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ เขายังต้องไม่ต้องสีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่ต้องเกี่ยวเลย
นี่ก็มาดู
แต่ว่าน้ำลึกก็ต้องใช้คนเกี่ยวคือเก่าแหละค่ะอาจารย์เพราะว่า
<laughs>
หล่นลงเกี่ยวไม่ได้เขาไม่คุ้ม
โอเคครับ มาดูกับพี่น้องวันนี้พี่น้องมาช่วยกัน4 5 6 4 5 6แรง5
ค่ะ
6แรง ครับก็พี่น้องไม่ได้จ้างใคร นะก็เมื่อวานนี่ก็10 กว่าไร่ก็จ้างเขา ประมาณจะคนเมื่อวานนี่ครับ10 ไร่
เกือบ20แล้วค่ะอาจารย์
20ตกวันละ300ก็6,000ใช่ไหมใช่เนาะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะคุ้ม
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็มาดู การทำไร่มันสำปะหลังบ้านเองบ้านใหม่กอตำบลใหม่อำเภอโนนสูงโคราชครับสวัสดีครับ